สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ อันนี้พ่อเพิ่นกำลังต่อเหล็กที่เราเอามาจากนู่น เนี่ย มันจะมีประโยชน์สำหรับเราทุกเส้น มันสามารถมาต่อเชื่อมต่อกันได้ เพราะว่าเรารื้อมาจากที่นู่นก็ <coughs> เอาเหล็กมาใช้ มันสิได้บ่ไปซื้อต่อ ถ้ามันขาดเหลือจั่งไปซื้อเอา เพราะว่าเหล็กอยู่พุ้นมันก็หลายอยู่ ขนมา เศษเล็กเศษน้อยเอามาต่อกัน อันนี้ก็มีเสาแล้วหนึ่งเสา สำหรับไอ้ระเบียงเคียงนาเรา
ตัดเบรกเกอร์นี่มันตัดเครื่องเลย
มันต้องค่อยเฮ็ดไป
แม่น
เที่ยงกันปั่นไฟ
ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเนาะ ถือว่าพักเที่ยงพอดี
มันบ่คืออันนั่นเฮา
นู้น <coughs> อันนู้นก็เป็นเหล็ก นี่ ตอนนี้พ่อกำลังเอาเหล็กมาต่อกัน เพื่อใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่าที่สุด นี่ เศษเล็กเศษน้อยก็มาต่อ ส่วนอันใดที่มันอันน้อยๆ ที่มันตัดสั้นๆ จังซี่เนาะ พ่อเฮาก็อันรวมๆ กันไว้ บัดหารถของเก่ามากะขายเนาะ
ครับ
บัดหาพอได้ค่าขนม ค่าขนมนมเนยอยู่เด้ นี่ก็เหล็ก เราจะค่อยๆ นำมาต่อ ตัดต่อให้มันเป็นเส้น ใช้ประโยชน์ได้ให้มากที่สุด เอา พี่เสกกินยังนะ
กล้วยครับ
โอ้ กล้วยกำลังกินพอดีเลย สุกพอดีแล้ว บักโม่ บักโม่อยู่ในนั่นเด้พี่เสก แม่นของหวานไหม มันมีอยู่เครื่องหนึ่งอยู่เมื่อวานแช่เย็นไว้ เอามาผ่าปาดกินฮ้อนๆ นี่เย็น อันนี้ก็ฟ้ากะเป็น ก็ยังสีครึ้มอยู่นี่เนาะ นี่ตอนนี้ก็พักเที่ยงแป๊บหนึ่ง ขอเวลาพักเที่ยงให้พ่อๆ พี่ๆ เพิ่นทานข้าวเที่ยงกัน เพราะว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใดมื้อนี้ มีแต่ว่ามีบ่หลาย มาเป็นช่วงๆ ฟ้ากะประมาณนี้แหละ สิครึ้มก็บ่ครึ้ม คันว่าบ่ครึ้มก็ครึ้ม นี่ บ่อน้ำของเราเมื่อวานโดดน้ำไปแล้ว พี่เสก มื้อแลงกันเอาผักบุ้งให้ได้เด้อ นี่เมื่อวานก็ให้พี่เสกไปเอาผักบุ้งมาปลูกให้ปลาของพี่ๆ ปลา 100 ตัวเนี่ย ของใครดูแล ปลา 100 ตัวเรา สนมเอกอยู่ไสน้อเนี่ย โอ้ สนมเอกนอนเว็น คุณน่ะเห็นบ่ นู่นดูบรรยากาศ นี่กับข้าวมาแล้ว กับข้าว นู่น กับข้าวเราก็มาแล้วนู่น
เตะไปเตะมาเลย
นู่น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  มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เครื่องตู้เจียว ตู้เจียวนะ
มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ เออ ลมเริ่มมาละบาดนี้ บ่ฮ้อนปานใดแล้ว ลมสิช่วยเป็นพักๆ คันมื้อใดลมก็ลมเบิดมื้อได้เนาะพ่อเนาะ โอ้ย คันได้ลมนี่ลมเบิดมื้อ หมอเสียการนอนเว็นคือหยังเนี่ย บรรยากาศฟ้าก็ครึ้ม แดดก็บ่ฮ้อน มีลมเบิดมื้อ เหลียวไปทางใดก็มีแต่เขียวๆ บ่มีควันรถ บ่มีอิหยัง มีแต่อากาศบริสุทธิ์
มันได้แต้มหลายก็คือ มันสี่หน้า มันก็เลยฮ้อนนะ
แม่นพ่อ
เพราะว่าเฮาได้ต่อเหล็ก
นี่ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ เด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้เรา โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย